ก่อนดูขอเตือนไว้ก่อน เรื่องนี้ดูเหมือนจะธรรมดา แต่ระวังตอนจบจะทำให้คุณอึ้ง ใครที่ชอบเรื่องสั้นที่หักมุม จนต้องร้องในใจว่าทำไมจบแบบนี้ ต้องดูจนจบทั้ง ยี่สิบ เรื่อง ห้ามกดข้ามเด็ดขาด พร้อมหรือยัง ไปดูกันเลย
มูเป่าขุนศึกผู้เกรียงไกรเขาเข้าสู้ศึกทำสงครามอย่างกล้าหาญก่อนจะขี่ม้าออกมาเพื่อแจ้งข่าวชัยชนะให้แก่พระราชา แต่แล้วระหว่างทางเขากลับเจอพายุหิมะโหมกระหน่ำนำซ้ำร่างกายก็มีแต่รอยแผล จนกระทั่งม้าของเขามาสะดุดล้มตรงบริเวณปากถ้ำหมูเป่าจึงพยายามตะเกียกตะกายตัวเองเข้าไปหลบพายุในถ้ำเขาค่อยๆ คลานเข้าไป จนกระทั่งมองเห็นแสงสว่างด้านในถ้ำเขาคลานเข้าไปจนพบกับดินแดนแห่งใหม่ที่สวยงาม มีทั้งบ้านและภูเขาล้อมรอบ มีหญิงสาวหน้าตาสะสวยเข้ามาช่วยทำแผลให้เขา หมูเป่าพบกับความสงบสุขณดินแดนแห่งนั้น จนกระทั่งก่อเกิดเป็นความรักกับหญิงสาว และเธอให้กำเนิดลูกสาวที่น่ารักหนึ่งคน หมูเป่ารักลูกสาวของเธอมาก เขาใช้ทุกวินาทีเพื่ออยู่ร่วมกับเธอ เขาค้นพบแล้วว่าความสุขที่แท้จริง หาใช่ชัยชนะจากการทำศึกสงครามไม่ แต่คือการได้ใช้ชีวิตให้มีคุณค่า เพื่อที่จะได้อยู่กับคนที่เขารัก วันหนึ่ง หญิงสาวและลูกสาวของเธอเข้าไปเก็บเห็ดในป่า พวกเธอพบกับม้าที่นอนตายอยู่ และข้างๆกันนั้น ก็มีชายคนหนึ่งนอนตายอยู่เช่นกัน แต่ทว่าหน้าตาของเขาดูมีความสุขมาก ลูกสาวถามแม่ว่าทำไมเขาถึงยิ้มแบบนั้น แม่ตอบว่า เพราะเขากำลังมีความสุขอยู่ยังไงล่ะ ในช่วงที่มีแต่ศึกสงครามแบบนี้จะหาความสุขได้จากที่ใดกัน
ค่ำคืนของวันหนึ่ง วิโรธรับโทรศัพท์ โดยปลายสายเป็นชายนิรนามที่อ้างว่าจะเข้าไปลักพาตัวลูกสาวของเขา วิโรธได้ยินดังนั้นจึงรีบตะโกนสั่งให้กรรีบพาลูกสาวของเขาหนีไปก่อนที่จะมีคนมาจับตัวเธอ ก่อนได้ยินดังนั้นจึงรีบคว้ามือลูกสาวเจ้านายของเขาหนีออกจากบ้านไป ก่อนที่จะมีกลุ่มคนร้ายบุกเข้ามาในบ้านพร้อมด้วยอาวุธครบมือ ก่อนพาลูกสาวคุณวิโรธขับรถหนีออกไป สีหน้าของลูกสาวดูเป็นกังวลมากว่าพ่อของเธอจะเป็นอันตราย ก่อนขับรถมาจอดอยู่ริมทางที่ห่างไกลผู้คน เขาเดินไปด้านหลังรถ แล้วหยิบอุปกรณ์บางอย่างออกมา จากนั้นจึงเข้าไปคว้าแขนลูกสาวเจ้านายออกมาก่อนจะพูดว่า เขาไม่อยากเสี่ยงให้คุณโดนจับตัวไป ยังไม่ทันขาดคำเสียงปืนดังปั้ง คุณวิโรธที่ตามมายิงเข้าไปที่กรลูกสาวของเธอตกใจมากก่อนจะเห็นว่าดวงตาของเธอนั้นเปลี่ยนไป จากนั้นไม่นานก็มีลำแสงสีแดงพุ่งออกมาจากตาของเธอ ไปทะลุที่คุณวิโรธพ่อของเธอ ก่อนที่คุณวิโรธจะพูดขึ้นมาว่าคำสั่งสังหารทำงานแบบนี้นี่เอง พอพูดจบลูกสาวของเขาก็เปล่งเสียงตะโกนด้วยความโกรธ
ท่านประธานาธิบดีแห่งประเทศเอมกา ประกาศทำศึกสงครามเต็มรูปแบบกับประเทศสครัมโบ ดินแดนแห่งอบายมุขท่านแสดงเจตจำนงอย่างแน่วแน่แล้วว่าจะปราบปรามประเทศนี้ให้สิ้นซาก ท่านเข้าหารือกับท่านแม่ทัพในการเปิดศึกยิงขีปนาวุธไปทำลายเมืองต่างๆ ในประเทศสครัมโบข่าวนี้สร้างความเกรี้ยวกราดให้กับท่านผู้นำสครัมโบเป็นอย่างมาก หลังจากการทำลายล้างผ่านผลไป ก็มีหน่วยงาน เอ็น จี โอ เข้ามาให้การช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสงครามในครั้งนี้ ซึ่งจริง ๆ แล้วเป็นแผนการที่ล่อให้ผู้นำสครัมโบออกมาจากที่ซ่อน โดยที่ท่านประธานาธิบดีแห่งประเทศเอ็มกาเดินทางมาเยือนถึงถิ่น ด้วยตัวของท่านเอง เพื่อต้องการที่จะเผชิญหน้ากับวายร้ายแห่งสครัมโบ ท่านตบเข้าไปที่หน้าของผู้นำสครัมโบอย่างจัง ก่อนจะพบว่ามันไม่ใช่ตัวจริง ผู้นำสครัมโบตัวจริงนั่งมองอย่างอารมณ์ดีผ่านหน้าจอมอนิเตอร์ ก่อนที่จะปล่อยขีปนาวุธลงมายังจุดที่ท่านประธานาธิบดีแห่งประเทศเอ็มกายืนอยู่
ช่วงดึกของวันหนึ่ง วุฒินักศึกษาจากมหาลัยชื่อดังกำลังเดินทางกลับห้องพักของเขา ระหว่างทางเขาเหลือบไปเห็นเงาดำๆแถวๆร้านซ่อมรถที่อยู่ริมถนน เขาตกใจเล็กน้อย ก่อนจะใช้แสงไฟจากโทรศัพท์มือถือส่องดูให้แน่ใจ จึงพบว่าเงาตรงนั้นมันคือสายลมสีดำม้วนขดอยู่นั่นเอง จินตนาการสูงจริงๆเรา วุฒิบ่นในใจก่อนจะเดินทางต่อ แต่เขารู้สึกว่าเหมือนมีอะไรบางอย่างเดินตามเข้ามา เมื่อกลับมาถึงห้องเขาพิมพ์แชทส่งหาแฟนของเขาว่ามาถึงห้องแล้วนะ ก่อนจะเข้าไปล้างหน้าล้างตาในห้องน้ำก่อนสายตาจะเหลือบไปเห็นเงาดำในกระจก แต่พอเขาหันกลับมาก็พบว่ามันคือผ้าขนหนูสีดำที่แขวนอยู่นั่นเอง ก่อนจะเข้านอน วุฒิก็ยังแสดงอาการวิตกกังวล เขารู้สึกเสียวสันหลังเป็นพักๆเหมือนกับว่ามีคนอยู่ในห้องกับเขา ก่อนที่วุฒิจะพยายามข่มตาลง นอนกอดหมอนข้าง
แหม่มหญิงสาวโสด พนักงานออฟฟิศเดินทางกลับจากที่ทำงานมาที่อพาร์ตเมนต์ของเธอ สีหน้าของเธอเศร้าหมอง เพราะชีวิตของเธอไม่มีใครเลย เธออยู่เพียงลำพังตัวคนเดียว มีเพียงรูปปั้นสีขาว อนุสาวรีย์ที่อยู่ใจกลางที่พักของเธอเท่านั้น ที่อยู่เป็นเพื่อนดื่มของเธอในค่ำคืนนี้ และแล้วสิ่งที่น่าอัศจรรย์ก็เกิดขึ้น เมื่อมีชายหนุ่มรูปงามตัวสีขาว ยืนอยู่ในห้องของเธอ เขาบอกว่าตัวเขาคือรูปปั้นที่อยู่ตรงนั้นนั่นเอง แหม่มเดินเข้าไปจับแขนของเขา เพราะเธออยากรู้ว่าเขาใช่ตัวจริง หรือว่าเป็นเพียงแค่ความฝัน ทั้งสองชวนกันเดินออกมาข้างนอก นานแล้วที่แหม่มไม่ได้ออกเดทกับใครเลย ชีวิตเธอมีแค่ที่ทำงานแล้วก็ห้องวนเวียนอยู่แบบนี้ ทั้งสองเต้นรำด้วยกันอย่างมีความสุข เพียงแต่ว่าเวลาของชายหนุ่มมีถึงแค่ก่อนพระอาทิตย์จะขึ้นสู่ท้องฟ้าในเช้าวันรุ่งขึ้นนี้เท่านั้น ไม่อย่างนั้นเขาจะไม่สามารถกลับไปยืนเป็นรูปปั้นตรงนั้นได้อีก แหม่มได้ยินก็เสียใจ แต่ก็ขอบคุณชายหนุ่มที่เข้ามาสร้างความสุข เติมเต็มให้ชีวิตของเธออีกครั้ง แม้ว่าจะเป็นเพียงแค่คืนเดียวเท่านั้น เช้าวันรุ่งขึ้น ชายหนุ่มรูปงามที่ตอนนี้มีเนื้อหนังมังสาเป็นมนุษย์ปกติแล้ว ยืนอยู่ตรงระเบียงห้อง มองออกมาดูอนุสาวรีย์รูปปั้นที่มีรูปร่างเปลี่ยนไปจากเดิม
หญิงสาวนั่งอยู่หน้ากระจก ทายาสีฟันรอบปากทำให้ดูเหมือนน้ำลายฟูมปาก เธอแกล้งทำเป็นล้มลงนอนกับพื้น เมื่อแฟนของเธอเดินเข้ามาเห็นก็ตกใจสุดขีด เขาหันหลังวิ่งออกไปอย่างตื่นตระหนกเพื่อไปหยิบโทรศัพท์ แต่ดันพลาดตกบันไดกลิ้งลงไป หญิงสาวตกใจ ลุกพรวดขึ้น เธอลงมาดูพบแฟนนอนนิ่งอยู่ที่พื้น เธอคว้าโทรศัพท์โทรหารถพยาบาลทันที รถพยาบาลจอดปุ๊บ พยาบาลกำลังจะลงมา จู่ๆแฟนของเธอก็ลุกขึ้นมานั่งหัวเราะ หญิงสาวอ้าปากค้าง ก่อนจะรีบวิ่งออกไปพูดกับพยาบาลว่า ไม่มีอะไรหนูโทรผิดเองขอโทษด้วยนะคะ รถพยาบาลขับออกไป หญิงสาวถอนหายใจโล่ง เดินกลับเข้าบ้านเพื่อเรียกแฟนตัวเอง แต่กลับไม่มีเสียงตอบรับ หญิงสาวเดินหาทั่วบ้าน ไม่มีใครเลย เธอนิ่งไป หน้าค่อยๆ เปลี่ยนสีก่อนจะพูดเสียงเบาๆว่า เดี๋ยวนะ ฉันยังไม่มีแฟนนี่
ป้าเพนแว้นมอเตอร์ไซค์ออกไปถนนใหญ่ ช่วงที่รถติดไฟแดง เธอรีบเบียดเลนด้านขวา เพื่อจะได้ขึ้นไปรออยู่ข้างหน้าสุด ทำให้รถที่ขับสวนมา ต้องหลบกันจ้าละหวั่น ตรงที่ติดไฟแดงอยู่นั้นป้าเพนบังเอิญเจอกับป้าสี เธอถามป้าสีว่าจะไปไหน ป้าสีบอกจะไปซื้อของที่บิ๊กเอ อ้าว ป้าเพนก็จะไปเหมือนกัน พอสัญญาณไฟเขียว รถป้าสีเกิดดับขึ้นมา ต้องเสียเวลาสตาร์ทใหม่ รถยนต์ที่จอดอยู่ด้านหลัง ก็ตะโกนบอกว่าป้ารีบออกไปได้แล้ว ป้าเพนหันมาโวยวายว่ารถเพื่อนป้าดับอยู่ ให้รอแป๊บนึง เมื่อป้าสีสตาร์ทรถติดแล้ว ทั้งสองจึงขี่ออกไปพร้อมกัน แต่สัญญาณไฟกลับมาเป็นสีแดงอีกครั้งหนึ่งพอดี รถข้างหลังเลยต้องจอดรอต่ออีกหนึ่งรอบ เมื่อป้าทั้งสองมาถึงบิ๊กเอที่จอดรถนั้นเหลือว่างแค่คันเดียว ป้าสีจึงเข้าไปจอด แต่ป้าเพนไม่มีที่จอดเลยจอดเอาตรงข้างถนนนี้เลยละกันทำให้รถยนต์ที่ขับผ่านมาต้องหักหลบแล้วไปชนประสานงากัน ป้าเพนหันมาบ่นพึมพำว่า เจ้าพวกนี้ขับรถภาษาอะไรไม่มองทางกันบ้างเลย แล้วก็เดินเข้าไปซื้อของด้านใน ในขณะที่ซื้อของป้าสีเลือกของเสร็จก่อนจึงไปต่อแถว ป้าเพนมาทีหลัง แต่ขอแทรกอยู่หลังป้าสีบอกว่ามาด้วยกัน คนที่ต่อแถวอยู่ด้านหลังมองด้วยความเหนื่อยใจ ทั้งสองขี่รถกลับบ้านไปพร้อมกัน เมื่อไปถึงบ้านก็ทำอาหารและนั่งกินกันอย่างเอร็ดอร่อยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
วัยรุ่นสองคนขี่มอเตอร์ไซค์ไปตามท้องถนน เข้าพบกับคุณตำรวจ ยืนอยู่ตรงกลางของถนน ทั้งสองตกใจมาก รีบหักเลี้ยวหลบ แล้วขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปอีกทางหนึ่งอย่างรวดเร็ว ทั้งสองขี่ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งพบกับทางตัน ทั้งสองจึงจอดรถ แล้วรีบวิ่งเข้าไปหลบอยู่ด้านหลังกล่องลังไม้ แอบมองจนแน่ใจแล้วว่าไม่มีตำรวจตามมา แต่ที่ไหนได้ ดันมีคุณตำรวจทั้งกองทัพ ยืนอยู่ด้านหลังเขา ทั้งสองเห็นดังนั้น จึงรีบวิ่งหนี คุณตำรวจทั้งกองทัพก็รีบวิ่งกรูเข้ามาใกล้ๆพวกเขาทั้งสอง แต่ตำรวจกลับวิ่งผ่านพวกเขาไป ปรากฏว่า มีแมงมุมยักษ์อยู่ข้างหน้า ตำรวจทำการยิงปืนเข้าใส่แมงมุมยักษ์ตัวนั้น วัยรุ่นทั้งสอง ตกใจแหกปากร้องลั่น แล้วรีบวิ่งหนีไปอีกทาง ก่อนจะพูดขึ้นมาว่า เอ็งไม่น่าเอาน้ำยาตัวนั้น หยอดลงบนหลังแมงมุมเลยว่ะ อีกคนตอบกลับมาว่า ใครจะไปรู้ล่ะ ว่าถ้าหยอดไปแล้วตัวมันจะใหญ่แบบนี้
ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อยู่ห่างไกลความเจริญ มีกลุ่มนายทุนจำนวนมากเข้ามาขุดเหมืองเพชร เช่นเดียวกับคุณทินที่เข้ามาทำถนนลาดยางอำนวยความสะดวกให้กับนายทุนได้ใช้ แต่ก็ต้องแลกมาด้วยค่าผ่านทางที่แสนจะแพง แจ็คเด็กหนุ่มท้องถิ่นได้ร่วมมือกันกับชาวบ้านในการทำถนนตัดผ่านหมู่บ้านของตัวเอง ซึ่งช่วยย่นระยะทางในการขนส่งได้เร็วขึ้นถึง สอง เท่า และเก็บค่าผ่านทางเพียงน้อยนิด เพื่อแลกกับการได้สร้างตลาดให้กับชาวบ้านบนถนนเส้นนี้ เรื่องนี้สร้างความไม่พอใจให้กับคุณทินเป็นอย่างมาก คุณทินได้เข้ามาติดต่อขอซื้อถนนแห่งนี้จากแจ็ค แต่แจ็คปฏิเสธ คุณทินจึงได้ส่งคนเข้ามากลั่นแกล้ง ทั้งการตรวจสอบจากภาครัฐ การแอบลักลอบเอาของเสียมาทิ้ง จนทำให้กลุ่มนายทุนต้องหันไปใช้เส้นทางของคุณทินเหมือนเดิม แต่แจ็คก็ยังไม่ยอม เขาได้เข้าไปต่อรองกับนายทุนโดยการให้ทำสัญญาเป็นรายปี แต่คุณทินก็ยังส่งคนมากลั่นแกล้งไม่เลิก ทำให้การขนส่งเกิดการล่าช้า ท้ายที่สุดแจ็คเลยต้องยอม เขาบอกกับคุณทินว่าเขาไม่ขอสู้อีกต่อไปแล้ว ถนนเส้นนั้นคุณทินจะทำอะไรก็เชิญ เขาขอยอมแพ้ เรื่องนี้ทำให้คุณทินหัวเราะชอบใจเป็นอย่างมาก ก่อนที่คุณทินจะเปิดโทรศัพท์ขึ้นมาดู ก็พบว่าแจ็คได้ขายถนนเส้นนี้ให้กับกลุ่มนายทุนขุดเหมืองไปแล้ว แจ็คยิ้ม เขาคิดว่าเขาชนะคุณทินแล้ว แต่ที่ไหนได้ เรื่องนี้อยู่ในแผนการของคุณทินอยู่แล้ว ก็เพราะคุณทินนั่นเองที่เป็นต้นคิดในการวางแผนฮุบซื้อถนนจากแจ็ค
เอกขับรถเก๋งกำลังจะกลับบ้าน ตรงบริเวณซอยก่อนเข้าบ้าน เขาพบกับคนกำลังถูกทำร้ายนอนอยู่บนพื้นถนน เอกตกใจก่อนที่จะใช้เวลาช่วงสั้น ๆ นี้ คิดว่าเขาจะต้องทำอย่างไร เอกตัดสินใจบีบแตรไปหลาย ๆ ครั้ง หวังว่าคนร้ายจะตกใจหนีไป ปรากฏว่าเป็นไปตามที่เอกคิดเลย คนร้ายสองคนวิ่งหนีออกไปอย่างรวดเร็ว เอกจึงรีบลงจากรถเพื่อมาช่วยคนที่ได้รับการบาดเจ็บ แต่แล้วรถของเอกกลับถูกขโมยไปต่อหน้าต่อตา มีหนำซ้ำ คนที่ถูกทำร้ายก็ลุกขึ้นมาผลักเอกจนล้มลงไปนอนกับพื้น แล้ววิ่งตามขึ้นรถไป เอกโดนต้มซะแล้ว เขาตะโกนเรียกขอความช่วยเหลือในทันที คนร้ายที่ขับรถเอกไป หันมาพูดกันว่า งานนี้ง่ายกว่าที่คิดไว้ซะอีก ยังไม่ทันขาดคำหญิงสาวในรถก็ลุกพรวดขึ้นมาจนคนที่อยู่ในรถตกใจ หญิงสาวคนนั้นถีบคนร้ายจนตกจากรถลงมานอนกองกับพื้นถนน เอกรีบเดินไปหาคนร้ายคนนั้นแล้วพูดว่าเป็นไงล่ะฤทธิ์เดชของเมียกู หนึ่งในคนร้ายตอบกลับมาว่า ไหนพี่บอกว่าวางยาสลบเมียพี่แล้วทำไมยังตื่นขึ้นมาได้ เอกพูดต่อไปว่า เรื่องนั้นช่างมันก่อน ตอนนี้เป็นห่วงเพื่อนเองสองคนนั้นก่อนดีกว่า